ไม่เจอสอบถามมาเลยตั้งแต่หัวซอยยันท้ายซอย
ใช่
คุณชายหมูกรอบบอกราคานิดนึงพี่มาถึงเชียงใหม่เอ๊ะใครคิดว่าอ๋ออยู่กรุงเทพเขาขายราคานี้เขามาเชียงใหม่เขาเพิ่มเขาบวกค่าน้ำมันนะเปล่าวะอย่างงี้
ครับผม ใช่ ไม่ใช่บวกบวกโลละร้อยหนึ่ง
จะอ่านไหมคุณ
ไม่ได้
จริงไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่จริงไม่จริงเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ขายขายขายโลเท่าไหร่คะคุณ
โลละสิบขีดเท่านั้นเองฮะ
โลละสิบขีดอะไรอะ
ใช่ โลละแปดร้อยห้าสิบ
ราคาเออ
โลละแปดร้อยห้าสิบครับผมแล้วก็ม
โลละแปดร้อยห้าสิบบาท
ีมีเราขายสามขนาดสามขนาดครับผมก็มีหนึ่งโลฮะแล้วหนึ่งเอ่อหนึ่งโลนี่แปดร้อยห้าสิบครึ่งโลสี่ร้อยห้าสิบแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่า
ก็มีสองร้อยห้าสิบกรัมครับสองร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
ใช่คนก็ถามว่าจะซื้อเราจะซื้อครึ่งโลแล้วเราแบ่งเป็นสองร้อยห้าสิบสองกล่องได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องขอไปจริง
เพราะว่ามันเป็นการตลาด
เพราะคุณต้องจ่ายห้าร้อยค่ะอย่างนั้น
เรา ใช่ไม่งั้นต้องจ่ายห้าร้อย
อ่
ถูกต้อง
ใช่
า
ก็อย่างนี้ก็คือใครอยากกินหมูกรอบก็ในส่วนของหมูกรอบแล้วเขายังมีเป็นขาหมูด้วย
ไม่ได้ ครับผม ขาหมูใช่ฮะ ขาหมูก็สี่ร้อยห้าสิบ
ขาหมูนี่ สำหรับคนที่ชอบมันน้อยๆชอบเนื้อเยอะ
ใช่ ใช่ครับผมเอาเน้นเน้นมันมันๆอะไรพวกอ่า
ๆใช่ ไม่เน้นเนื้อ
เน้น
อ่าเน้นเนื้อ
ผมอยู่กับพี่อาร์ตเนี่ยผมมีอารมณ์ตลอดเลย
<laughs> อารมณ์ดี
ครับผมอารมณ์ดีมากเลย
อารมณ์เสียนี่แหละค่ะคุณนะคะอย่างขาหมูเยอรมันเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบบาท
จ้า สี่ร้อยห้าสิบ
นะคะ
คนก็จะบอกว่าทำไมทำไมขาหมูเยอรมันสี่ร้อยห้าสิบเองแต่ทำไมเอ่อหมูกรอบกิโลละแปดร้อยห้าสิบขาหมูเนี่ยมันจะประมาณเจ็ดถึงแปดขีด
จ้ะ ค่ะ
อ่
ค่ะ
แต่ว่ามันจะมีเขาเรียกโครงกระดูกข้างในอ่ะ
า
อ่า
หักออกไปประมาณแบบครึ่งขีดอะไรประมาณนี้ก็แบ่งอ่าเราจะแบ่งครึ่งก็ได้แบ่งครึ่งก็อยู่ในกล่องหรือว่าเราจะให้เลาะกระดูกไปเลยก็ได้สี่ร้อยห้าสิบบาทครับใครชอบแบบกลัวกลัวว่าเอ้ยกินจะกินมันเยอะๆก็เอาขาหมูไปรสชาติ
อ่า นะคะ เอาขาหมูไป
อ่า
ใกล้เคียง ใกล้เคียงกับหมูกรอบแต่หมูกรอบจะมีความจุยซี่กว่าจะมีความความ
ค่ะ ข้างนอกกรอบ
เออข้างนอกกรอบแล้วก็ข้างในจะแบบมันแตกๆ
เออ
อ่
อะไรอย่างเงี้ยใช่
มันจะนุ่มนะคะ
า
ประมาณนี้
แล้วในส่วนของน้ำจิ้มเนี่ยเขาจะมีให้อยู่แล้วถ้าสมมติซื้อแต่ว่าถ้าใครจะซื้อเพิ่มก็ได้
ใช่ฮะ ใครจะซื้อเพิ่มครับก็มีในในน้ำจิ้มในในในชุดของของแต่ละอย่างเราจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วย
อยู่แล้ว
แล้วก็หวานให้ด้วยแต่ถ้าเกิดเราจะซื้อเพิ่มเราไม่รู้ว่า
หวาน
จะชอบกินมากกินน้อย
ค่ะ
เรานี้เรากะปริมาณมาอยู่แล้วว่าเอ่อประมาณครึ่งโลเนี่ยใช้ซองเดียวหมดเป็นผมจิ้มผมผมกินไม่หมดเลยนะ
ค่ะ อ่า
ซองหมดเพราะผมผมรู้สึกว่าหมูกรอบเราอร่อยแล้วเราแทบจะไม่จิ้มเลยแต่บางคนติดน้ำจิ้มติด
อ่า ใช่
ใช่
น้ำจิ้มเราก็ขายเอาซองที่เราแถมไปเนี่ยเราขายซองละสิบบาท
ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นขวดฮะขวดถ้าเป็นซีอิ๊วหวานเนี่ยยี่สิบห้าบาท
ค่ะ
ซีฟู้ดอ่าสามสิบห้าบาทหรือซื้อหก
สามสิบห้า
โอ้โหมาก
ขวดได้เลย
นะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะกินหมูกรอบมาด้านนี้เลยนะจ๊ะว่าจ๋าแม่จ๋
ใช่ ใช่ฮะ ครับผม
แล้วผมทานนู้นมีน้ำพริกด้วยใช่ไหมฮะ
า
มีน้ำพริกด้วยครับมีน้ำพริกก็มีประมาณ เจ็ดแปด สูตรครับมีพริกเผามีแจ่วบองมีตาแดงมีนรกมีกุ้งสวรรค์มีเจมังสวิรัติฮะประมาณนี้ครับผม
ครับ โอ้
นะคะมากันได้
นี่เป็นไงวันนี้สคริปต์แน่นนะวันนี้สคริปต์แน่นนะ
สคริปต์แน่นมาก
โอ้โหปกติเราจะบอกมีมีน้ำพริกประมาณ เจ็ดแปด สูตรฮะ
อ่า
อ่าจริงๆจำได้จำได้จริงๆจำ
อันนี้รู้แล้ว
จำได้เลย
ได้มานานแล้วแต่ทดสอบเฉยๆครับจำได้มานาน อ่า
เพราะฉะนั้นใครอยากกินหมูกรอบของคุณชายหมูกรอบของพี่อาร์ตพศุตม์นะคะเขามาไกลจากกรุงเทพมหานครเลยคุณขาแต่ว่าราคาเดิมแน่นอน
ใช่ จ้ะ เท่าเดิมฮะ
นะคะมากันได้ที่ตรงข้างเวทีเลย
อยู่มา
ถูกต้อง
ถ้ามาไม่ถูกได้ยินเสียงอยู่ได้ยินเสียงอยู่ตอนนี้ได้ยินเสียงว่าเฮ้ยเสียงจากไหนถามเลยฮะหน้าเวทีอยู่ไหน
ตอนนี้ไม่ต้องรอเลยนะ
ครับ
อ่า
ใช่ครับผมแล้ว
ผม
เขาก็จะบอกวนปั๊บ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 ออกห้างไปเลย
ก็ ใช่ออกออกไปทางข้างหน้าจะบ้าเหรอ
บอก
เข้ามาเวที
เออ
อีกสักพักนี่บอกเลยว่าคนน่าจะแน่นนะ
ใช่
ใช่ฮะผมเอาวันนี้วันนี้ต้องบอกรีบมาวันนี้ดีกว่ารีบมาวัน
เพราะ
ค่ะ
นี้เพราะว่าวันนี้อย่างที่บอกโซเชียลแรงเรา
ครับผม
ใช่
จะไปอย่างนี้กับงานเชิญยิ้มเชิญอร่อยทุกทุกบูธว่าวันแรกเนี่ยคนก็จะมาเราก็จะขายประมาณหลักหลักสองสาม
ค่ะ
ร้อยประมาณนี้ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดพอลงโซเชียลไปแล้วต่างคนต่างรู้แล้ววันนี้สองสามสี่เนี่ย
ค่ะ ถูกต้องคนก็จะเริ่มมาละ
ทุกทุกทุกบูธสังเกตไหมจะเราจะแบบโอ้
แล้วแล้วเชื่อไหมคนก็แบบเอ้ยวันแรกยังไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวคนเยอะยังไม่ไปหรอก
เออวันแรกไม่ไปใช่มาวันสุดท้ายดีกว่า
เพราะคนคิดอย่างนี้
คนคิดอย่างนี้แหละ
วันแรกก็เลยแบบมาเลย
ไม่เป็นไรวันแรกไม่มา
ใช่
อีมาวันสุดท้ายเนี่ย
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินเพราะล่าสุดล่าสุดที่เราไปพิษโลกพิษโลกด้วยพิษโลกนครปฐมด้วยเอ๊ะเปิดทำไมเนี่ย
หมด เขา
อ๋อ
ถูกใจ
อารมณ์เสีย
อ๋อ
ถูกใจ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออนะคะเราไปพิษโลกมา
ลองเสียอ๋อโอเค อารมณ์เสียอะไร พิษโลกมา
บางคนก็จะแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปวันสุดท้ายวันสุดท้าย
เดี๋ยวไปวันสุดท้าย
แป๊บเดียว
วันสุดท้ายวันที่พิษโลกขายไปประมาณหก
อ่า
หกร้อย
หกกล่อง
หก ชอบทำไมไว้นะ
หกร้อย
ประมาณนั้นก็คือสี่โมงกว่าๆหมดแล้วว่าสี่โมง
หกร้อย
อ่า
เย็นหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นรีบมารีบมา
แล้วที่เราสังเกตนะคือที่ใครมาซื้อหมูพี่อาร์ตเนี่ยต้องบอกเลยว่าจะกลับมาซื้อทุกวัน
ทุกวัน
คนเดิมนะซื้อทุกวันแต่ว่าจะสวยขึ้นทุกวันนะ
จริง อะไรนะฮะใช่ใช่ใช่อันนี้จริงอันนี้จริงตอนแรกตอนแรกมา
จะกลับมาสวยขึ้นทุกวันเลย
ก็มาครั้งแรกซื้อกล่องละห้าสิบ
แบบ อ่า
ฮะ
เดี๋ยววันต่อมามาจะมาซื้อครึ่งโลแต่
ใช่
อ่า
ว่าหลีดผมมานิดนึง
นี่นะอ่
มีผมนิด
อ่า
าวัน
มี
วัน
ที่สองวันที่สอง
กรีดตา
วันวันที่สามปุ๊บเอ้ยไปซื้อโลนึงดีกว่าทา
วันวัน
อ่า
ทาปากหน่อย
ปากแดงนิดหน่อย
เสื้อเสื้อเริ่มเว้าเสื้อเริ่มเว้า
วันวันที่สี่ห้าหกเริ่มแบบเริ่มเอ้ยทำผมร้อนอะพอวันสุดท้ายปุ๊บเป็นบ้าอยู่โรงพยาบาลจิตแล้วตอนนี้
ไม่แต่จริงๆนะเขามี
สวยขึ้นทุกวัน
เขามีแท็กมาใน
อีหน่อยบ้าคุยคนเดียวแล้วกู
แท็กมาในไอจีผมอะแท็กมาในไอจีผมอะ
ครับ
เออ
เขาลง story เลยว่าแบบหกวันเขามาทุกวันมาซื้อทุกวัน
ฮะ
แล้วก็เปลี่ยนไปสวยมั่งผมหยิกมั่งอะไรมั่งเราเออแต่เออน่า
เห็นปะล่ะ
อ่า
รักดีน่ารักดีน่ารักดี
เออก็อยู่บ้านพูดปกตินะแต่พอมาโลเท่าไหร่นะคะ
โลเท่าไหร่
อ่
พี่
พี่อาร์ตคะถ่ายรูปเลย
า
ราคาเท่าไหร่นะคะพี่
ค่ะ เออ
เสียงเปลี่ยนเลย
เปลี่ยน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 
ต้องสวยขึ้น
ไม่ใช่ใครนะ
พูดเลยเนี่ยอย่างคุณเอต้องสวยตลอดต้องแต่งหน้าตลอดเวลา
ทำไมฮะ
จริงค่ะพี่
นี่ถ้าล้างหน้าน้ำหนักลดไปห้าโลนะ
ใช่ลงห้าโลเพราะหนามากไอ้บ้า
โอ้ยจริงเหรอ อื
ตลก
ม
ไม่มี
แล้วก็
ไม่เคยทาหน้าตื่นมาหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย
จริงเหรอ
โอ้หน้าอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โหไม่ล้างมาสองวันแล้วเหรอ
ปากเป็นไรอ่ะ
พอแล้วดีกว่าคุณขาอุดหนุนได้ทั่วทุกงานเลยอะไรทุกร้านเลยละกันทุกร้านเลย
ใช่ฮะ เพราะว่าอร่อยทุกร้านเลยนะชิมมาทุกร้านแล้วอร่อยไม่ได้บอกว่าน่าจะอร่อยนะบอกที่บอกอร่อยทุกร้านอร่อยทุกร้าน
ใช่ อร่อยอร่อยเพราะเราคัดสรรมาแล้ว
อร่อยทุกร้านฮะ
มาถึงเชียงใหม่ยังไงก็มาอุดหนุนกันได้เราอยู่กันถึงที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนเลยนะคะ
ใช่แล้วผมมาทุกวันผมมานอนนี่เลยตอนแรกว่าจะตีกลับกรุงเทพแล้วมาใหม่ก็เออเสียเวลาเลยนอนนี่ดีกว่า
นะ ถ้าพี่ตีกลับอย่างนั้นพี่ก็เป็นคนสู้ชีวิตมากแล้วค่ะก็คือเก่งมากเกินไป
มีงานวิ่งไปวิ่งมาได้
ตอน ตอน ตอนมาก็มาตีห้า
เออ เออ
มาถึงนี่ประมาณบ่ายบ่ายสามเพราะว่าอดอดทนแล้วนะถ้าตีไปตีกลับ
เออ ตาย
ตาย
นะคะบาง คุณมากค่ะพี่อาร์ตพศุตม์ใจผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่อาร์ตครับ
รอ ขอบคุณมากนะคะ